ไปฟังเพลงให้หน่อย
ครับผม โอ้โห ดนตรีเป็นกลิ่นอายอีสาน ขึ้นมาเลยมีแคน
ตราบใด
โอ้
หมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ
ทุกๆเพลงของอีสานมันมีคำว่า
ลูกสาวอีแม่อีพ่อ
โอโอละโนนี่
คนนี้ยังมี
เป็นกลิ่นอาย
ยี่ห้อ อีสานบาดแผลความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังห้ามถอย ซอกคนจำเลยไว้ใจเจอฝันนานนานและคอยต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อยความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ
โอ้ พลังห้ามถอยนี่ มันต้องสู้ต่อมันเป็นหัวใจของอีสานนะ
และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณ
ความจนไม่อนุญาตให้เราต้องอ่อนแอ
เป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน
มันเป็น ชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่ไปเมืองกรุงแล้วใช่ไหม
บ่ลืมให้เกียรติความจนเมื่อก้าวพ้นทางเดินกันดารกลิ่นปลาแดกไอ้หอมบ่นอฟังลำเป็นบ่
กินปลาแดก
น้องเต้นนาง
ใช่แต่ถ้าเป็นคนเมืองกรุงเขาจะเรียกปลาร้าอันนี้ปลาแดกมาเลยสุดยอดของแท้
ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หาจริง
ดนตรีเป็นดนตรีของอีสานเลย เป็นน่าจะเป็นกลองอีสานด้วยใช่
ก็แบบสไตล์เลย
เป็นสไตล์อีสานกลิ่นอายเลย โอ้
โอเคครับผม พี่ปาถอดหูฟังได้เลยครับ
วางแล้วนะครับ
ก็ต้องสาธิตการวาง
<laughs> ใช่ มันเป็น ปายคิดว่าผลงานเพลงนี้มันจะโดนใจพี่ๆชาวอีสานแล้วก็รวมถึงตัวปายด้วย อย่างเราอะเรามาทำงานที่เมืองกรุงมันเป็นบททดสอบของความอดทนว่าเราจะอดทนได้แค่ไหนหัวใจเราจะเข้มแข็งแค่ไหนในการทำงานที่นี่แล้วก็ในเนื้อเพลงมันจะมี คิดถึงปลาแดก แล้วก็คิดถึงแม่น้ำโขงเป็นกลิ่นอาย ของความเป็นอีสานอยู่แล้วเพลงนี้ก็เปรียบเสมือน story ชีวิตของพวกเราชาวอีสาน โอ้แล้วชอบ ครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ต่ายมากๆนะครับที่ให้โอกาสปายได้มาร่วมแคมเปญนี้ผู้หญิงหัวใจอีสานปายก็เป็นคนหนึ่งที่เกิดอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษคือภาคอีสานภาคหนึ่งเราก็เติบโตมา จากอีสานแท้ๆแต่ปายอาจจะเป็นคนที่พูดอีสานไม่ค่อยเก่งด้วยซ้ำแต่ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้นะครับขอบคุณพี่ต่ายมากที่ให้โอกาสปายได้มาที่นี่ครับ ปายก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เติบโตจากภาคอีสานหรือศรีสะเกษแล้วก็เข้ามาทำงานที่เมืองกรุงเหมือนกันก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับก็เหมือนกับผลงานเพลงนี้แหละเราต้องทดสอบตัวเองไปเรื่อยๆด้วยความอดทนของเราถ้าเราอดทนได้แค่ไหนเราก็จะไปประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นปายเชื่อว่าทุกคนทำได้ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้มันอาจจะมีเหนื่อยมีท้อบ้างทุกคนในการทำงานมันเหนื่อยท้อกันหมด แต่อยากให้คิดถึงคนข้างหลังเรา มันจะทำให้เราได้ก้าวไปได้ไกล ก็อยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกคนสู้ๆขอให้มีหัวใจที่เข้มแข็งแล้วก็เดินทาง ประสบความสำเร็จเร็วๆครับ